จากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขได้จัดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนทั่วประเทศ ปัจจุบันฉีดไปแล้วมากกว่า 50 ล้านคน รวมแล้วกว่า 100 ล้านโดส
ฉีดแล้วค่ะ เพราะว่าหมออนามัยเขานัดมาค่ะ เขาบอกว่า ให้ไปฉีด หมอเขาบริการถึงที่
ฉีดมาแล้วจ้ะแอสตรา หมออนามัยที่เนี่ยเขาแนะนำมาแล้วก็ฉีดก็ดีฮะดีมากๆแบบนี้มันเข้าถึงกับ ทุกครัวเรือนดี
มั่นใจคือว่าใกล้บ้านด้วยจ้ะความสะดวกเยอะนะลูกเราไม่ต้องไปไกล
โดยมีเป้าหมายคือ ฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ทุกครัวเรือน โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะให้วัคซีนเนี่ยเข้าถึงประชาชนให้ครอบคลุมและให้เร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่เสี่ยงสำคัญในการที่จะเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตนะครับก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่ม 7 โรคเรื้อรังแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับแล้วก็มีการกระจายวัคซีนให้เข้าถึงประชาชนให้รวดเร็วเราครอบคลุมได้กว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วในกลุ่มประชากรทั้งหมด
แม้จะเป็นบริการในพื้นที่ชุมชน แต่ยังคงมาตรฐานการขนส่งเช่นเดียวกันทั่วประเทศ จากโรงงานผลิตสู่กระทรวงสาธารณสุข ขนส่งไปยังสาธารณสุขจังหวัด ก่อนกระจายไปฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ ด้วยมาตรฐานการจัดส่งและจัดเก็บที่มีคุณภาพ
ในส่วนของการจัดเก็บหรือการนำส่งวัคซีนเราก็จะมีการนำส่งนะครับโดยมีคับหรือโรงพยาบาลแม่ข่ายนะครับโรงพยาบาลบางบ่อเป็น center นะครับในการที่จะรับวัคซีนมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็แจกจ่ายให้กับหน่วยบริการในพื้นที่นะครับโดยมีเภสัชกรเป็นคนควบคุมกำกับระบบ cold chain ก็ดีการจัดเก็บการนำส่งก็ดีนะครับประชาชนก็ไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องของคุณภาพวัคซีน
เขาก็จะแจ้งมาว่า ให้ไปรับได้วันไหนเวลาเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องกะเวลาเลยว่าเราจะเตรียมไปกี่กระติกเพื่อให้พร้อมกับวัคซีนเพื่อให้ควบคุมอุณหภูมิให้ได้ค่ะและระยะเวลาในการเดินทางกลับมาถึงที่โรงพยาบาลนะคะเวลาเราไปรับอะค่ะเราก็จะมีขั้นตอนการแพ็คกระติกเตรียมความพร้อมอะค่ะตามจำนวนของวัคซีนที่เราจะรับมาอุณหภูมิของกระติกก่อนที่จะไปรับจะต้องทำการวอร์มกระติกให้ได้ 2-8 องศาเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับวัคซีนกลับมาจุดรับวัคซีนเขาก็จะมีลักษณะของการเป็นตู้จัดเก็บที่ control อุณหภูมิ 2-8 เหมือนกันค่ะ
ทุกสถานพยาบาลภายใต้กระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการจัดเก็บวัคซีนทั้งด้านสถานที่ อุปกรณ์ บุคลากร จึงมั่นใจได้ว่าคุณภาพวัคซีนที่ประชาชนได้รับยังคงมาตรฐานเช่นเดียวกับวันที่ผลิตออกจากโรงงาน ประกอบกับความเชี่ยวชาญในการฉีด การให้บริการด้วยหัวใจทำให้ประชาชนอุ่นใจ ฉีดวัคซีนแล้วปลอดภัยห่างไกลจากโควิด